ในเย็นวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ อังเดรดีกัปตันสายการบิน ผู้มีประสบการณ์สูงวัย สี่สิบ ปีเดินเข้าสู่ห้องนักบินของเครื่องบินลำใหญ่ที่เขากำลังจะขับออกจากมอสโกเมื่อเข้ามาถึงเขากล่าวทักทายนักบินอีกสองคนที่จะร่วมงานด้วยในคืนนั้นก่อนจะนั่งลงที่เก้าอี้กัปตัน ไฟลท์ในคืนนี้เป็นเส้นทางบินปกติใช้เวลา สิบสาม ชั่วโมงไปยังฮ่องกงซึ่งเป็นเส้นทางที่อังเดรและทีมงานบินมาแล้วหลายครั้งแต่ครั้งนี้กลับไม่เหมือนเดิม เพราะอังเดรต้องร่วมงานกับคนที่เขาไม่อยากอยู่ใกล้เลยนั่นคือ ยาโรสลาฟ ครินสกี นักบินสำรองที่จะทำหน้าที่ในคืนนั้น อังเดรรับหน้าที่เป็นกัปตันและนักบินหลัก โดยมีนักบินผู้ช่วยนั่งข้างเขาส่วนยาโรสลาฟนั่งด้านหลังในตำแหน่งนักบินสำรองซึ่งหน้าที่หลักของเขาคือเข้ามาแทนหากนักบินคนใดต้องการพักผ่อนนั่นหมายความว่าอังเดรไม่สามารถหลีกเลี่ยงการทำงานกับยาโรสลาฟได้เลยในคืนนี้ ระหว่างที่ผู้โดยสารทยอยขึ้นเครื่องและอังเดรกำลังตรวจสอบเครื่องบิน ยาโรสลาฟก็เริ่มพูดพร่ำไม่หยุดเกี่ยวกับตัวเองเขาเล่าว่าตัวเองเป็นพ่อที่ยอดเยี่ยมแค่ไหนเพราะเขาพาลูกๆมาด้วยในไฟลต์นี้ เนื่องจากพวกเขาไม่เคยบินเส้นทางระหว่างประเทศมาก่อน เขายังพูดถึงเซอร์ไพรส์ใหญ่ที่จะทำให้ลูกๆประทับใจในความเป็นพ่อที่น่าทึ่งของเขา แม้ยาโรสลาฟจะพูดไม่หยุด แต่ทั้งอังเดรและนักบินผู้ช่วยก็แทบไม่สนใจไม่ตอบโต้ใดๆปล่อยให้เขาพูดไปเรื่อยๆกระทั่งในที่สุดเครื่องบินได้รับสัญญาณให้ขึ้นบินแม้อังเดรจะรู้สึกรำคาญแค่ไหนเขาก็ยังนำเครื่องขึ้นบินอย่างราบรื่น และเมื่อถึงระดับความสูงที่กำหนดเครื่องบินก็เริ่มเดินทางไปยังฮ่องกงขณะที่ยาโรสลาฟยังพูดพร่ำต่อเนื่องไม่มีหยุด ผ่านไปห้าชั่วโมงยาโรสลาฟยังคงพูดถึงเรื่องของตัวเองไม่หยุด อังเดรที่อดทนฟังมาหลายชั่วโมงสุดจะทนเขาหันไปขัดจังหวะขณะที่ยาโรสลาฟกำลังเล่าเรื่องลูกชายที่เป็นนักมวยปล้ำฝีมือดี อังเดรพูดขึ้นว่ายาโรสลาฟเปลี่ยนเวรได้แล้วฉันจะไปพัก ยาโรสลาฟจึงลุกขึ้นไปนั่งที่เก้าอี้กัปตันและเริ่มควบคุมเครื่องบินแทน อังเดรเดินออกจากห้องนักบินไปยังส่วนท้ายของเครื่องบินซึ่งมีที่นั่งสงวนไว้สำหรับนักบินเขาล้มตัวลงนอนและพยายามพักผ่อนแต่ไม่นานนักเขาก็รู้สึกว่าเครื่องบินเริ่มเอียงไปข้างหนึ่งอย่างแรง อังเดรเริ่มสงสัยว่าทำไมเครื่องถึงเลี้ยวแรงเกินปกติแต่เขาก็คิดว่าระบบออโตไพลอตที่ล้ำสมัยของเครื่องบินลำนี้น่าจะแก้ไขข้อผิดพลาดได้เขาจึงพยายามหลับต่อแต่ไม่นานเครื่องบินก็เอียงมากขึ้นจนเขาเริ่มกังวลและก่อนที่เขาจะลุกขึ้นไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น เครื่องบินก็เริ่มสั่นอย่างรุนแรงและเขาก็รู้ตัวว่า อาจมีปัญหาใหญ่เครื่องบินอาจกำลังจะหยุดบินและตกลง ผู้โดยสารเริ่มกรีดร้องด้วยความกลัว อังเดรพยายามเดินไปยังห้องนักบินแต่ก่อนที่เขาจะถึงประตูเครื่องบินก็เอียงจนตั้งฉากกับพื้นทำให้เขาไม่สามารถไปถึงห้องนักบินได้ สิ่งเดียวที่เขาทำได้ในตอนนี้คือเกาะที่นั่งไว้และภาวนาให้ทุกอย่างกลับสู่ปกติ ทันใดนั้นเครื่องบินก็กลับมาระดับและเสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่ม เหมือนกำลังเพิ่มความเร็วอังเดรเห็นว่าเป็นโอกาสเดียวที่จะกลับไปยังห้องนักบินและควบคุมสถานการณ์แต่ทันทีที่เขาใกล้ถึงประตูเครื่องบินก็เอียงขึ้นอย่างรวดเร็วแรงดันทำให้อังเดรถูกกดลงกับพื้นเขารวบรวมกำลังทั้งหมดเปิดประตูห้องนักบินและเมื่อเขาเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเขารู้ทันทีว่าอะไรคือปัญหา ยาโรสลาเตรียมเซอร์ไพรส์ให้ลูกๆด้วยการให้พวกเขาซึ่งไม่มีทักษะใดๆในการบินได้ขับเครื่องบิน โดยลูกสาวเริ่มก่อนแต่ไม่ได้แตะอะไรเพราะกลัว แต่ลูกชายกลับดึงคันบังคับจนทำให้ออโตไพลอตปิดโดยไม่มีใครสังเกต เครื่องบินเริ่มเคลื่อนที่แบบเสียการควบคุมและเข้าสู่สถานการณ์ที่ไม่สามารถกู้คืนได้ และสุดท้ายเครื่องบินตกที่เชิงเขาในไซบีเรีย ฆ่าชีวิตผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมด เจ็ดสิบห้า คน